สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเรนอีกเช่นเคย เรนก็มีวันนี้นะคะ เรนก็จะมารีวิวเป็นลูกอมนะคะ เป็นลูกอมที่เรนเพิ่งได้มาจากร้าน Daiso หกสิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาลูกอมดูหน้าตาแปลกๆ สีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็ด้านหลังเขาก็มีบอกค่ะว่าเป็นลูกอมเคี้ยวหนึบกลิ่นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ตาคาบาย่านะคะ ก็เป็นของร้าน Daiso นะคะ ส่วนประกอบสำคัญของเขาก็จะมีน้ำเชื่อมกลูโคส น้ำตาลเม็ดหยาบ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ น้ำมาจากที่ดูที่ส่วนประกอบของเขาแล้วนี่ก็น้ำตาลเยอะเหมือนกันเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ รสชาติ ก็นี่นะคะ ห่อขนาดนี้ ห่อละหกสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ก็ขอใช้ตัวช่วยเป็นกรรไกรนะคะ จะได้เปิดดูได้ง่ายๆ ก็นี่ค่ะในถุง เป็นแบบนี้ ขอเทออกมาดูนะคะ นี่ค่ะ ก็หนึ่งห่อก็มีอย่างนี้นะคะ กี่เม็ดเนี่ย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด ก็ห่อหนึ่งมี สิบเอ็ด เม็ดนะคะ ก็จะเป็นขนาดประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะคะ แล้วก็มาชิมรสชาติกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีรสชาติยังไงนะคะ จะเป็นเม็ดอย่างนี้เลย สีน้ำตาลเข้มนะคะ ขอดมกลิ่นก่อน กลิ่นเหมือนน้ำตาลทรายแดงเดะเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกันดูเนาะว่าจะมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ ตัวนี่ค่ะ เหมือนดินน้ำมันเลยนะคะ ตัวเนื้อของลูกอมนะคะ ฉีกง่าย ฉีกได้ นี่ค่ะ ขอลองชิมรสชาติดูนะคะ ว่าจะมีรสชาติเป็นแบบไหนนะคะ ก็รสชาติเหมือนกับกินน้ำตาลทรายแดงเลยนะคะ เหมือนกับน้ำตาลน้ำอ้อยเวลาเราทานกับเฉาก๊วยนะคะ ก็รสชาติเหมือนแบบนั้นเลยนะคะ เคี้ยวหนึบๆนะคะ หวานไม่มากเท่าไหร่ ก็ถามว่ารสชาติสมกับราคาห่อละหกสิบบาทไหมก็ ไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนน้ำตาลน้ำอ้อยเนาะ ก็สามารถไปหาซื้อน้ำตาลน้ำอ้อยจากในห้างทานได้นะคะ เหมือน รสชาติเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ ค่ะ ก็ยังไงก็ขอจบการรีวิวขนม เอ่อ เป็นลูกอมเคี้ยวหนึบนะคะ รสน้ำตาลทรายแดงจากร้าน Daiso หกสิบ บาท แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะลองชิมน้ำตาลทรายแดงเนาะ ก็สามารถไปหาซื้อได้จากที่ร้าน Daiso หกสิบ บาทนะคะ รสชาติก็ไม่หวานมากค่ะ หนึบๆ แต่ไม่หนึบมาก เหมือนกับทานน้ำตาลทรายแดงที่ทานกับเฉาก๊วยนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการรีวิวลูกอมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ใน คลิปรีวิวคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตาม บ๊ายบายค่ะ